บรรยากาศยามฝนสิตกนะคะ ทุกคนจ้ะ เสียงฟ้าฮ้องเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เสียงเด็กน้อยย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้ว แม่เราก็นั่งอยู่นี่แหละนี่นะ นั่งเล่นตามภาษาลาวยายก็ได้ มันฮ้อนพี่น้อง หน้าบ้านก็ได้ประมาณนี้ พ่อมันก็ไปเฮ็ดหยังบ่นี่ ย่างไปเบิ่งตาลาวเฮ็ดหยัง เด็กน้อยก็แตกแซวๆ พี่น้องเอ้ย นะคะ ฟ้าฮ้องแต่ฝนบ่ตก ตกหน่อยเดียว เบิ่งตาลาวเฮ็ดหยังหน้าบ้าน ลาวสิเฮ็ดอันประตูหน้าบ้านลาวพี่น้อง สั่งหินสั่งทราย พอได้ใส่ประตูหน้าบ้านลาวนะคะทุกคน เฮ็ดหยังพ่อ จิกทรายไว้บ่ ย่านฝนมาละทรายสิไหลถิ่มแน่นอน ทรายเราสั่งมาไว้ คลิป คลิป เด็กน้อยก็เล่นอยู่ทาง แตกแซวๆ อยู่พุ้น เล่นอยู่พุ้นละ เด็กน้อยก็ดังมาฮอดพี้ บรรยากาศคือจั่งฝนสิตก เบิ่งเมฆครึ้มนะคะทุกคนนะ ตกมาแล้วล่ะรอบนึงแล้ว แต่ว่าตกหน่อยเดียวพี่น้อง บ่หลาย ตกมาใส่ ตกหน่อยเดียว ไปไสอ้าย ไปเล่น อย่าอม อย่าอม อีหยังลูกอมบ่คะ เป็นลูกอมบ่ลูก เอิ้นเพื่อนมาเด้อ เอิ้นเพื่อนมาเด้อ เอิ้นเพื่อนมา มาเล่น เออ เล่นอยู่หั้นก็ได้ จักหน่อยก็จั่งมา คันมานี่ก็สิดังคักๆ พี่น้องเอ้ย พ้อหมู่หลายคนนะคะ